เรียกได้ว่าทำเอาบรรดาขาเผือกนั้นนั่งกันไม่ติดอีกแล้วค่ะ เมื่อวงการลูกทุ่งหมอลำมีเรื่องร้อนฉ่าอีกแล้ว หลังจากที่ทางด้านคุณบิ๊กธิติวุฒิค่ะ หรือว่าที่หลายๆคนค่ะรู้จักกันในนามบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ซึ่งเป็นสามีของนักร้องหมอลำชื่อดังนะคะ อย่างคุณแพรวพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์แฉชีวิตคู่ที่ล้มเหลวหลังมีมือที่สามเข้ามาหาภรรยาค่ะ จนทำให้ครอบครัวนั้นร้าวฉานค่ะ แถมยังบอกอีกค่ะว่ามือที่สามก็เป็นคนใกล้ตัวอีกด้วยค่ะ ในขณะที่ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองค่ะได้บอกว่าเธออดทนมาแล้วร้อยครั้ง แต่พอครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งเธออดทนไม่ไหวเธอก็กลายเป็นคนใจร้าย เรียกได้ว่าทำเอาเดือดไม่แพ้กันเลยค่ะโดยข้อความบางท่อนบางตอนค่ะของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ได้มีการตั้งคำถามถึงสิ่งที่ตนเองอยากรู้ และต้องการคำตอบในฐานะที่เป็นสามีค่ะ โดยทางด้านคุณบิ๊กเนี่ยค่ะบอกว่าพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อคนที่ผมรัก แต่ทำไมได้รับสิ่งตอบแทนแบบนี้ ตนเองทำผิดตรงไหน หรือบกพร่องอะไรถึงได้ปล่อยให้คนที่สามเข้ามาทำร้ายครอบครัวของเรา ทำไมต้องทิ้งกันกลางทางแบบนี้ ก่อนจะมีการบอกถึงมือที่สามค่ะว่าคนนี้บอกเลยกินบนเรือนขี้รถบนหลังคา พร้อมบอกค่ะว่าสุดท้ายนี้แสงทองฟินแลนด์มันก็คือส่วนหนึ่งของตัวผม ทุกอย่างยังต้องเดินหน้าและพัฒนาต่อไปเพื่อคนข้างหลัง ปลอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สถานะความเป็นพ่อแม่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมตลอดไป และจากโพสต์ดังกล่าวค่ะ ต้องบอกเลยว่ามีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการค่ะ แห่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอย่างมากมายเลยค่ะ รวมถึงทางด้านครูไพบูลย์แสงเดือนค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบสั้นๆค่ะว่าเป็นกำลังใจให้เด้อครับบอส และสุดท้ายค่ะไม่ว่าเรื่องราวค่ะมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ทางเราค่ะก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ ให้จับมือแล้วก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ค่ะ